ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราพา ทุกท่านมาชมสวนทุเรียนนะครับ ก็พอดีผมมี ข้อมูลและความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่ สนใจเกี่ยวกับทุเรียนนะครับผม สวนนี้จะเป็นหมอนทองนะครับ ก็ เรามาดูกันนะครับว่าการดูแลทุเรียนเลี้ยงหรือปลูกทุเรียนเนี่ยยากง่ายแค่ไหนนะครับผมทุเรียนเป็นพืชที่ ต้องการน้ำครับแต่ไม่ชอบน้ำที่เปียกแฉะจนเกินไป เพราะฉะนั้นการปลูกทุเรียนจึงต้องมีการถมดินขึ้นมาเพื่อให้รากเนี่ยลอยอยู่ข้างบนไม่มีการอุ้มดินอุ้มน้ำแล้วก็ทำให้เกิดรากเน่าทุเรียนจะมี ข้อที่ควรระวังก็คือเรื่องของรากเน่าต้นเน่าตายนะครับทุเรียนก็หัวใจสำคัญก็คือ กว่าจะได้ผลประโยชน์ก็3ปี5ปีนะครับเพราะฉะนั้น พออายุได้3ปี5ปีบางคนเขาก็ เริ่มเอาผลประโยชน์ตั้งแต่3ปี4ปีประมาณนี้เริ่มต้นนะครับแต่การที่จะได้ ผลประโยชน์มากน้อย ก็อยู่ที่การดูแลบำรุงให้ ต้น สมบูรณ์หรือแข็งแรงเพราะฉะนั้นต้นที่สมบูรณ์และแข็งแรงมันมีองค์ประกอบตั้งแต่สภาวะอากาศการให้อาหารการดูแล พื้นดินนะครับก็อย่างเช่น ครับ เช่นการดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับรวมไปถึงการตกแต่ง ลำต้น การสังเกตทุเรียนจะมีการสังเกตด้วยประสบการณ์ นะครับ ความรู้ของ การเลี้ยงดูทุเรียนต้องเข้าไปศึกษากับ กลุ่ม ที่มีประสบการณ์คือ เจ้าของสวนที่มี ประสบการณ์ ยาวนานนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับทุเรียน เป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องของความรู้อะครับ ว่าทุเรียนมี เรื่องที่จะต้องสังเกตหลากหลายครับไม่ว่าจะเรื่องของการออกใบ ไม่ว่าจะเรื่องของการ จำนวนใบคือมันจะเป็นเรื่องของการสังเกตครับสังเกตว่าทุเรียนนี้สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ มีใบออกลักษณะแบบไหนมีใบที่ห่อเหี่ยว ม้วนอะไรพวกนี้มีผลทั้งหมดครับ รวมไปถึงว่าใบสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์มันจะบ่งบอกว่าทุเรียนของเรา มี ความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน มันจะทำให้เราต้องมานั่ง ศึกษาหาข้อมูลกันครับ อย่างเช่นต้นนี้ครับ ก็จะมีเรื่องของกิ่งอ่อนใบอ่อนที่ออกมา เรื่องนี้เจ้าของสวนก็จะต้องมี ความรู้ว่าสมควรที่จะ กำจัดออกวันไหนเวลาไหนอย่างไรอย่างถูกวิธีครับผม ก็รวมไปถึงการออกดอกออกผลว่าดอก จะมีการตัดแต่งตกแต่ง มีการผสมเกสร มีการ เอาออกและเอาไว้ในปริมาณที่ เหมาะสมนะครับ แล้วทุเรียนก็จะมี เรื่องของ จำนวนลูกจำนวนกิ่งกิ่งรับลูกได้เท่าไหร่ นะครับ แล้วการ ออกดอกออกผล ออกซ้ำซ้อน แล้วจะเอา ไว้หรือ นะครับจะเก็บเอาไว้ กิ่งหนึ่ง กี่ลูกแล้วรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนการโยงการ ดูแลรักษาการที่ลูกร่วงดอกร่วง ต้องสังเกตครับว่าสาเหตุที่ร่วงเพราะอะไรไม่สมบูรณ์สภาวะอากาศ อะไรประมาณนี้ครับก็ต้องเป็นการเรียนรู้อย่างต้นนี้มีทั้งลูกนะครับผมมีทั้งลูก มีการโยงเอาไว้แล้วก็รวมไปถึง มีดอกรุ่นใหม่ออกมาครับมีดอกที่บานแล้วมีดอกที่เริ่มออกใหม่อันนี้เจ้าของสวนต้องมีการ ตรวจสอบ ตัดสินใจนะครับรวมไปถึงการดูผิวลำต้นว่ามีโรคมีการเจ็บป่วย หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะ รู้จักทุเรียนเราต้อง หาข้อมูลหาความรู้ครับว่า อาการลำต้นแบบนี้สีผิวแบบนี้เปลือกแบบนี้ มีเชื้อโรคไหมมีการเจ็บป่วยหรือไม่ประมาณนี้ครับผม ครับอย่างต้นนี้นะครับต้นนี้ก็มี ผลผลิตค่อนข้างจำนวนมากครับ ในขณะที่ผลผลิตจำนวนมากเนี่ยเราต้องคำนึงถึงว่ากิ่งเนี่ยรับไหวหรือไม่แล้วเราจะให้ลูกเนี่ย โตขนาดไหนนะครับ แล้วลูกไหนสมควรที่จะเอาออกลูกไหนที่ควรเก็บไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของการ กำหนด ปริมาณนะครับปริมาณของผลผลิตจะอยู่ที่คุณภาพของลำต้นนะครับ ลำต้นการพักฟื้น การบำรุงรักษาการให้ปุ๋ย การให้ฮอร์โมนการ สภาวะอากาศนะครับมีผลทั้งหมด รวมไปถึง เรื่องของบาดแผลเรื่องของการติดโรคนะครับอย่างต้นนี้ก็เคยมีบาดแผลซึ่งบาดแผลในลักษณะแบบนี้ครับซึ่งเข้าไปในลำต้นก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อ โดยเฉพาะพวกเชื้อรา นะครับในเรื่องของ ก็เหมือนทั่วๆไปฮะก็เป็นโรคที่เราจะต้องมาสังเกต นะครับอย่างกิ่งนี้ก็หักไปตายไปเราก็ต้องมาดูแล้วครับว่า บาดแผลของกิ่งที่หักที่ตายด้วยสาเหตุอะไรนะครับ แล้วก็จะต้องมาคอยสังเกตเรื่องของ โรคที่เกิดขึ้นนะครับ โรคที่เกิดขึ้นเราจะสังเกตได้ส่วนมากก็คือเรื่องของ สภาวะอากาศแล้วก็รวมถึงการแพร่ระบาดของ โรคในพื้นที่นะครับ เปลือกผิวลักษณะของ ลำต้นนะเราจะต้องมี วิธีสังเกตเป็นการที่เราจะสังเกตเป็นเหล่านี้ก็อาจจะได้จากส่วนหนึ่งก็คือ เพื่อนๆชาวสวนด้วยกันนะครับที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเพราะฉะนั้นการที่เราจะมีสวนทุเรียนที่ สมบูรณ์หรือให้ผลผลิตที่ เป็นไปตามความถูกต้องก็คือต้องมีเพื่อนมี กลุ่ม ชาวสวนด้วยกันแลกเปลี่ยนกันครับผมการที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองมันเป็นไปได้ยากครับ การที่จะ มีข้อมูลมาก็ต้องมีการพูดคุยบอกเล่ากันหลักสำคัญเลยก็คือเราจะต้อง มีพันธมิตรครับในเรื่องของ การให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนกันครับ ครับผมสำหรับอย่าง ทุเรียนต้นนี้นะครับผม ก็เริ่มต้นจากการที่มีดอกมีอะไร ออกมาในฤดูกาลค่อนข้างจะมากแต่เวลาผ่านไปประมาณ เกือบ2 เดือนนะครับ ดอกผลที่ ติดขึ้นมาก็ได้มีการเน่าแล้วก็ร่วงหล่นไปจำนวนมากนะครับ สาเหตุตรงนี้ก็คือ1จะเป็นด้วยสภาวะอากาศ ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเรื่องของความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับซึ่งต้นนี้ก็ได้มีใบอ่อนเกิดขึ้นมาจำนวนมาก ซึ่ง ใบอ่อนเหล่านี้ก็จะต้องมีการ จัดการนะครับตามความเหมาะสม นั่นก็คือ ผู้ที่จะ ดูแลก็ต้องมีเรื่องของความรู้ประสบการณ์ นะครับว่าจะมีการ ดูแลอย่างไรครับเพราะงั้นเรื่องของทุเรียนไม่ใช่เรื่องยากครับแต่มันเป็นเรื่องของการมีข้อมูลการมีความรู้ต้นนี้ก็มีทั้งใบอ่อนและมีทั้งดอกนะครับ มีการออกดอกใหม่มีทั้งลูกที่ ยังเหลืออยู่ ส่วนหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ก็ต้องให้ระวังในเรื่องของการ ติดเชื้อโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวก เชื้อรานะครับเชื้อราที่ ทำให้ทุเรียน มี ผลผลิตมากหรือน้อยก็คือเชื้อราที่เกี่ยวกับ ใบเกี่ยวกับกิ่งเกี่ยวกับลำต้นเพราะงั้นไอ้เรื่องของเชื้อราพวกนี้ก็จะมี แต่ละสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเชื้อราหรือโรคเหล่านี้จะเกิด กับทุเรียนแต่ละชนิดนะครับหมอนทองก็จะมี เชื้อโรคเชื้อราบางตัวที่ ชอบทำร้าย หมอนทองส่วน ชะนีเขาก็จะมีโรคที่น่ากลัวของเขาเพราะฉะนั้นโรค ที่เกี่ยวกับต้นทุเรียนจะไม่ตายตัวครับ โดยหลักๆแล้ว ก็จะต้องมีเรื่องของความรู้และประสบการณ์และก็รวมไปถึง ฤดูกาลนะครับอากาศร้อนก็จะมีเชื้อโรคอีกบางตัว อากาศ หนาวฝนตกก็จะมีเชื้อโรคอีกบางตัวเพราะฉะนั้น วิธีการสังเกตคือต้องอยู่คลุกคลีหาความรู้กับทางเพื่อนๆ ชาวสวนด้วยกันนะครับแลกเปลี่ยนกันก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างจะเร็วครับผม สำหรับ เรื่องทุเรียน นะถ้าเป็นหมอนทองตอนนี้ ที่ ต้องควรระวังมากที่สุดก็คือ ช่วงที่ให้ผลผลิต จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรค กิ่งตายต้นตายรากเน่า ที่ ชาวสวนหลายคนจะต้องควรระมัดระวังและใส่ใจเป็นพิเศษ เกี่ยวกับ การดูแลนะครับมันมีผลกระทบคือทุเรียนถ้าต้นไม่ตาย ผลผลิตยังไงก็ได้แต่ถ้าต้นตาย มันต้องใช้เวลาอีกยาวนานครับหลายปีในการที่เราจะ ปลูกใหม่ นะครับเพราะงั้นชาวสวนหลายคนก็ไม่ได้ ต้องการสิ่งนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญ ผลผลิตไม่ได้ ก็ไม่ต้องเสียใจครับเราไป โฟกัสตรงที่ทำอย่างไรให้ต้นสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ไม่มีโรคไอ้นั่นคือหัวใจสำคัญ ก็ขอฝากกับ ชาวสวนมือใหม่หรือหลายๆคนที่สนใจเกี่ยวกับ การปลูกทุเรียน นะครับเอาไว้ลองศึกษากันดู ครับ ก็อย่างทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็ได้มี บาดแผลนะครับ นี่คือการเจ็บป่วยของทุเรียน ซึ่งโรค ตรงนี้เขาเรียกว่าโรค ไฟทอปเพอร่าครับผมก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับ ผิว ของ ต้นทุเรียนนะครับ ก็ เป็นอาการที่ติดเชื้อเกี่ยวกับเชื้อราครับ ก็ต้องมีการ และมีวิธีในการดูแลรักษานะครับ การดูแลรักษาก็ต้องมีประสบการณ์ ค่อนข้างจะ รอบคอบนิดนึงครับ เพราะว่าโรคเหล่านี้สามารถ ทำให้ต้น อ่อนแอแล้วก็ถึงตายได้ นะครับ การให้ผลผลิต นะถ้าต้นไม่สมบูรณ์ เดี๋ยว ผลผลิตก็จะมีการร่วงหล่นลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือนี่ลักษณะของ ทุเรียนต้นหนึ่งที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับ ก็คือภูมิต้านทานไม่ดีนั่นเอง ครับ อย่างนี้ก็อีกหนึ่งต้นที่มีทั้งผลผลิตนะครับผม มีทั้งผลผลิตที่เคยออก มาจำนวนมากแล้วก็ร่วงหล่น มีทั้งใบอ่อนที่กำลังออกมานะครับ อันนี้ ก็ต้องมีการจัดการครับผม การจัดการทั้ง ลูกที่มี อยู่ใบอ่อนที่ เกิดขึ้นรวมไปถึงดอกที่กำลังติดมาใหม่ การที่เราจะได้ จัดการเกี่ยวกับเรื่อง เหล่านี้สิ่งสำคัญเราต้องดูที่ ต้นทุเรียนครับว่ามีความสมบูรณ์แข็งแรง มากน้อยแค่ไหนครับ อย่างต้นนี้นะครับผมก็ได้มี บาดแผลความเจ็บป่วย ตัวนี้เป็นโรค ไฟท็อปครับผม ไฟทอปเพอร่าซึ่งเป็นโรคเกี่ยวกับ กิ่งตายรากเน่าครับ เริ่มต้นมันก็จะ เป็น ที่ผิวของ ลำต้นนะครับ เกี่ยวกับการติดเชื้อ ราครับ แล้วก็ จะทำให้กิ่งตายต้นตาย โรคนี้ ก็จะเกิดขึ้นที่ผิวแล้วเขาก็จะ กินเข้าไปในลำต้น เมื่อเข้าไปในลำต้น มันก็จะลงไปที่ราก เมื่อลงไปถึงที่รากการดูแลรักษา ก็จะยากนะครับ มีโอกาสถึง ความเสี่ยงที่จะต้นตายสูง เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นแบบนี้แล้วต้องมีการ รีบรักษาครับ ก็จะวิธีการรักษาก็จะมี หลายอย่างครับทำความสะอาดทายา แล้วก็สังเกตอาการเบื้องต้นว่าหายไหมถ้าไม่หายก็รวมไปถึงการฝังเข็มนะครับการฝังเข็มก็จะเป็นการฉีดยาเข้าลำต้น เพื่อเป็นการบล็อกเชื้อราเชื้อโรคไม่ให้ลงสู่รากนะครับอย่างต้นนี้ก็มี เชื้อ รา ลามลงไปถึงโคนต้นก็อยู่ในอัตราที่ค่อนข้างจะว่า อันตรายนะครับก็ต้องมีการดูแลรักษาที่ ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ ใส่ใจตรวจสอบว่า เชื้อราที่เป็นอยู่ ได้มีการขยายเพิ่มเติมหรือไม่ อะไรประมาณนี้ครับผมเพราะฉะนั้นการดูแลทุเรียนไม่ใช่เรื่องยากครับแต่ต้องเป็นเรื่องของความรู้นะครับความรู้ รวมไปถึงใบนะครับใบที่ มี ลักษณะนะครับลักษณะของใบก็มี เกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพนะครับผมเหมือนกับบ่งบอกถึงสุขภาพของต้นไม้ต้นนั้นว่าได้มีเชื้อโรคได้มี ความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะทุเรียนเขาจะดูกันที่ใบนะครับแล้วก็เรื่องของความเจ็บป่วย ก็จะดู โดยรอบเกี่ยวกับพวก ต้น เกี่ยวกับผลผลิตเกี่ยวกับการเจริญเติบโต ประมาณนี้ครับผม ก็ หลักๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของ การมีพันธมิตรครับการมีเพื่อนชาวสวนที่มีประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันครับก็จะทำให้การดูแลรักษาสวนง่ายขึ้น มีความรู้มากเท่าไหร่ก็ดูแลง่ายเท่านั้น ทุเรียนจะเป็นพืชที่ เราจะต้องใส่ใจครับเพราะ โลกของ สภาวะอากาศหรือสิ่งแวดล้อมจำนวนมากที่มันรุมเร้า เพราะฉะนั้นก็จะมีสารเคมีหลายๆตัวครับที่ ผลิตขึ้นมา แล้วมีการมิกการผสมและการดูแลจัดการ ก็พูดง่ายๆว่ามียาหลายอย่างครับที่อยู่ในตลาด ก็มีทั้ง แรงและมีทั้ง ไม่แรงเพราะฉะนั้น ทุเรียนแต่ละต้นก็ต้องการยาที่แตกต่างกัน ครับก็ตรงนี้ก็ต้องขอฝากสำหรับ ชาวไร่ชาวสวนที่สนใจเกี่ยวกับการ จะ ปลูกทุเรียนหรือใช้ชีวิตเกี่ยวกับสวนทุเรียนก็ต้อง เปิดใจ หาพันธมิตรหาเพื่อนหาความรู้เพิ่มเติม ตอนนี้ความรู้หลายๆอย่างอยู่ในโลกโซเชียลก็มีก็ลอง search ลองศึกษาดูครับผมแล้วก็ลองมาสังเกตกับ ต้นทุเรียนของเราว่าได้มี ความเจ็บป่วย ความไม่สมบูรณ์ ความ ไม่ เขาเรียกอะไร ความไม่พร้อมในเรื่องของการให้น้ำการให้ปุ๋ยการ ฉีดยาให้ฮอร์โมนอะไรหลาย ๆ อย่างนะก็ขอฝากไว้ตรงนี้สำหรับ เกี่ยวกับเรื่องทุเรียนครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรที่ น่าสนใจยังไง เดี๋ยวผมก็จะนำมา ลงแล้วก็เล่าสู่กันฟังอีกทีสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอบพระคุณมากครับ